สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็พามาอัปเดตรถน่าใช้ประจำสัปดาห์กันอีกแล้วนะคะสำหรับพี่ๆที่ต้องการรถหรือถามหารถราคาประมาณช่วง สองแสน ไม่เกิน สามแสน เนี่ย ถามว่ามีไหมช่วงนี้นะคะ จัดให้เลยค่ะพี่ๆกับรถราคาไม่ข้าม สามแสน นะ ที่บริษัทเพชรยนต์มิกกี้จัดให้เลยค่ะพี่ๆมีคันที่น่าใช้อยู่ แล้วบอกเลยว่าการันตีโครงสร้างการันตีคุณภาพได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นรถที่มันเป็นรถอ่าเขาเรียกไง รถผู้บริหารก็ไม่ใช่นะ รถหน่วยงานนะคะปลดสัญญามาเป็นรถเช่า ประจำแบบว่าบริษัทอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่ง อยู่หน้าๆพี่ๆเลย ไม่ได้มีมาแค่คันเดียวนะคะสำหรับรถราคาไม่เกิน สามแสน อย่างคันนี้เลยคุณพี่ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ สี่ขอไข่จอจาน สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เลขสวยด้วยนะพี่ๆ กับราคาค่าตัวของเขานะคะ อยู่ที่ประมาณ สองแสนสองหมื่น สองแสนสามหมื่นเก้าพัน แค่นั้นนะพี่ๆ เป็น Vios ตัวเครื่อง พันห้าร้อย เลยนะคะ มากับสีบอล สีเดิมโรงงานเลยค่ะ คันนี้เนี่ยเป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า เจ นะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะ ไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ ตัวรถหมดสัญญาเช่ามาเข้าเช็คระยะศูนย์ตลอดเลย คันนี้เนี่ยราคาของเขานะคะ ก็ขอพี่ๆที่ไม่ซีเรียสเรื่องเลขไมล์แล้วกันเนาะ เพราะว่าไมล์มันนะคะอยู่ประมาณ สองแสนสองหมื่น นะ แต่เป็นรถปี สิบห้า นะคะ ซึ่งถามว่าไมล์ สองแสน ยังน่าเล่นอยู่ไหม ส่วนตัวรถมิกกี้เองเป็น Vios ปี สิบเอ็ด ไมล์ สามแสน เลยพี่ๆ ยังใช้งานได้ปกติทุกวันนะคะ ไม่มีงอแง ไม่มีซ่อมซ่อมจุกจิกเลย ก็เลยแนะนำนะคะว่าถ้าเป็นราคาประมาณ สองสามแสน เนี่ย น่าเล่นน่าใช้เหมือนกัน แล้วเราเช็คให้หมดเลยนะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง service maintenance นะคะ เปลี่ยนกรองแอร์ เช็คแบตเตอรี่ให้ เช็คยางให้นะพี่ๆ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ แล้วก็ดูเป็นเงินผ่อนนะคะ หรือเงินสดก็ได้ด้วยนะพี่ๆ หรือถ้ามองว่าเลขไมล์ สองแสน มันเยอะเกินไป จัดให้เลยนะคะกับเลขไมล์แสนแปด เลขไมล์แสนแปดก็อยู่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะพี่ๆ เป็นตัว Vios หนึ่งจุดห้า เจ เหมือนกัน เนี่ยเห็นกระจกมองข้างแบบนี้ เขาพับปรับได้เลยนะคะพี่ๆ ตัวนี้ถ้าเป็นล้อกระทะก็จริง แต่ล้อกระทะเขาทรงเหมือนล้อแม็กเลยนะ ใช้งานได้ปกติเดิมๆ เครื่องยนต์ไม่สั่นไม่หลวมนะคะ ยางรองแท่นเครื่องสภาพปกติเลยไม่มีปัญหานะ หรือถ้าเอาเป็นในราคาเนี่ย สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท มิกกี้มีไมล์ สองแสนสองหมื่น อยู่ แล้วก็มีคันนี้นะคะ ซึ่งแนะนำเลยนะ ถ้าพี่ๆมาก่อนเลือกก่อนเนี่ย มิกกี้เสนอคันนี้ให้เลยค่ะ ไมล์ของเขามากับแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเท่านั้น หนึ่งแสนสี่หมื่น กับตัว Vios หนึ่งจุดห้า เจ นะคะคุณพี่ ส สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ รถลำดับไม่เยอะมีเล่มชุดโอนพร้อมไม่เคยขาดต่อภาษีพรบนะคะ จัดคันนี้ได้เลยนะพี่ๆถ้าสนใจนะคะมิกกี้แนะนำเลยเนาะกับตัวรถที่เครื่องมันอึดถึกทน เป็นรุ่นที่ไล่ๆเฉลี่ยกันกับตัว Toyota Corolla Altis เลยนะพี่ๆ ก็เป็น Vios นะคะ เครื่อง พันห้าร้อย เหมาะสำหรับไว้ใช้เป็นรถคันแรกก็ได้นะสำหรับพี่ๆน้องๆหนูๆนะคะ นักศึกษาจบใหม่หรือเพิ่งเริ่มทำงานใหม่ไว้สร้างตัวเนาะคุณพี่ มันใช้ไปได้ยาวๆ แล้วค่าดูแลมันถูกมากๆเลย ค่าน้ำมันก็ไม่ได้แบบว่ากินน้ำมันขนาดนั้นนะ วิ่งออกต่างจังหวัดได้วิ่งในเมืองได้สบายๆ แต่ถ้าขยับขึ้นมาอีก step หนึ่งนะคุณพี่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ กับ Vios ตัว หนึ่งจุดห้า มิตร ตัวนี้เนี่ยก็จะได้ทั้งไฟ Daylight นะคะ ไฟหรี่ ไฟตัดหมอก ไฟแบบ Projector Lens แล้วเรียบร้อย ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หกพันสี่ร้อย หกพันสามร้อย หกพันสี่ร้อย นะคะ รายได้ หมื่นห้าพัน ออกคนเดียวจบคุ้มได้สบายเลย ตัวรถเนี่ยมีให้เลือกเยอะมากนะคุณพี่ ไม่ได้มากันแค่ สองสาม คัน เรามีกันเป็นกองทัพเลย ในราคาไม่ข้าม สามแสน เนี่ยมันมีเยอะ แต่มันก็เริ่มทยอยติดจองไปบ้างแล้วนะคะพี่ๆ สนใจ